ปู่จำวัดแล้วบ่ปู่
อ๋อนั่งเล่นนี่นี่แหละ
ปู่กราบนมัสการปู่
อ๋อ สาธุ
เห็นตั้งแต่
ลาวตัวเนาะ
มาแต่หน้าบ่ได้รับสายปู่แม่ปู่
ลาวอื่นจังซี่
ครับครับครับก็พอดีละได้เล่า
อันโทรไปบอกลาวนี่นะ
ฮะ
โทรไปก็ที่บอกลาวนี่นะก็โทรไป
ครับ ปู่นอนหลับบ่ปู่เมื่อกี้นี่
บ่ก็มันจะพระ นั่งเล่นกับพระบวชใหม่มื้อนี้ไปบวชพระมา
โอ
มาทำเอง
้ เตรียมสิ
บวชสี่ลูกหมู่เว้นว่าบวชบวชสามลูก
พระบวชใหม่เตรียมสิมา ครับผม
ว่างอะไรนะโอเค มานั่งมาเมียนบอลให้เพิ่นเมียนหยังให้เพิ่น
คือบ่มี คือบ่มีเสียงปู่
ฮะ
โอ้ปู่คือเสียงค่อยแต่มื้อนี้
ยังคอยยันที่ว่าคอยเพื่อจะเปิดลำโพงวะ มาก็บ่เมียนบอลพักบอลหยังให้เพิ่น
ครับ
เนี่ยพอเมียนกันแล้วก็โทรไปก็บ่เห็นเนี่ยพอรับก็เลยมาค่ำๆมาโทรอีก
ครับผมก็น้อย ไปหน้า ผมก็มา ไปหว่านปุ๋ยแม่ปู่
เออ
ปู่เขาอยู่ที่เนาะปู่ลาวมื้อ
เขาตัวเขาทั้งทั้งหน้าเขาทั้งนี่ตัว
ครับ
ทั้งอุบลเขาทั้งอุดรตัว
ครับผม
เขาอาทิตย์แล้วมานี่เขามาทั้งสองมือแล้วมือที่สามนี่สิเขาบ่ พิจารณาบ่หลุดได้มันหลุด นี่ที่นี่มันสิเขาบ่นี่อาทิตย์มื้ออื่นมื้ออืม
ครับ
อาทิตย์สุดท้ายของเดือนน่ะนี่
เอาเอารวยมื้อรวยวันที่สามสิบแล้วก็ไปรวยวันที่หนึ่งต่อเนาะปู่
เอออาทิตย์สุดท้ายเดือนเจ็ดบ่
ครับผม
เดือนหก
เดือนเจ็ดแล้วปู่
เอาเลขวินมันเอาเลขวินมัน
เอาวิน
วินมันสี่ห้าหกเจ็ด
มีสี่ มีห้า มีหก มีเจ็ดครับ
มีศูนย์ตัวหนึ่ง
ศูนย์นี่บ่ปู่
สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์
ครับสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ครับผม
เลขวินมันเอาเลขลักมันเลยเอาเขาก้อนได้ยังพอ
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า
สองสี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าครับผม
หกสอง
หกสอง
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับ
แปดสี่แปดห้า
แปดสี่ แปดห้า ครับผม
เก้าสองเก้าสามสุดท้าย
เก้าสอง เก้าสาม ขาดอีกคู่หนึ่งนี่ปูเดี๋ยวนี้
สองสี่เด้เอาหรือบ่
โอ้สองสี่บ่ปู
บอกว่าสองสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเด้บอก
อ่าครบแล้วปูสอง หนึ่งสองสามสี่สิบสองหาง
เออสามโตสามโตสามหางเด้อ
ครับ ครับ
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่ครับ
ห้าหกสองห้าหนึ่งสี่
ห้าหกสอง ห้า หนึ่งสี่
ตัวเน้นมันได้ยังพอไปนี่
ตัวเน้นมาปูวัน
ตัวเน้นมัน
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
แล้วศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าครับ
หกสองไอ้หกหกสองหกหกสองกับเก้าสอง
หกสอง เก้าสอง
ก็เน้นหกคู่
เน้นหกคู่สามตัวเน้นคู่ใดปู
สามตัวเน้นหาหกสองกับหาหนึ่งสี่นั่น
ห้าหกสองห้าหนึ่งสี่
สองหางนั่น
โอ้ เลขปูส่งส่งงามไปปูเหมือน เป็นตะแตก บนล่างอยุปู
แต่สุดนี่เขาบนเขาล่างแล้วนี่ วังหันมัน
เลขมัน มันคะกันไหม
วังหันมันก็วังวังวันพุธมันก็เขาบนเขาล่างเนาะ
ครับ
เอาว่าวันวันศุกร์วันหนึ่งมันก็มาเขา ล่างกับเขาทั้งนาเรียกอุบลเนาะเลยกัน
ครับผม
ทิศนี้มันก็สิเขาบนเขาล่างจริงๆ
ครับ
นี่มาเนี่ย มา น้ำแม่นอนระบอกยังพอ
แม่ผู้ไปอาบน้ำแล้ว
โอ้ยังพอให้ ขอ หมูหยัง
หมู่สิบสามปู่
ว่ายันยันบ่ถือว่าสิบสามโยมว่ามันถือบ่จำได้แต่บ้านเลขที่
หมู่สิบสาม
เดี๋ยวส่ง สมุกหมวยไปให้ โยมแม่รัดแล้วขัวให้กิน
<laughs>
ขัวกินคือตัวดินตัว
หมู่สิบสามตำบลบ้านแดงที่อยู่ยังสิบ่ยังอยู่บ่ปู่
ที่อยู่มันยังอยู่อำเภอนี่
ครับ
ตำบลบ้านแดงก็ยังอยู่มันจำหมู่กับเลขรหัสก็ได้เลขรหัสไป
รหัสสี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
สี่หนึ่งหนึ่งบ่
สี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์รหัสหลังหมู่ที่สิบสาม
เออมันจำบ่ได้แต่ตัวนั่นแหละ
ตำบลบ้านแดง
สี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ตำบลบ้านแดง
ครับ ครับ
หมู่หมู่สิบสามบ่
ครับหมู่สิบสามตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี
เลขที่กันหนึ่ง เลขที่กันหนึ่งเก้าศูนย์นี่เนาะ
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าศูนย์หมู่สิบสาม
บ้านเลขที่ จำได้อยู่มันฝันดูให้พ่อดู
ครับหมู่สิบสามตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์อุดรธานีนะปู่
ตำบลบ้านแดงหมู่สิบสาม
ครับ เอาปู่ฟังทวนเด้อปู่บาทนี่
อ่า
อ้าวสำหรับแนวทางตำลาวปู่เสือ งวดวันที่สามสิบมิถุนายนหกแปด เลขวินมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีศูนย์ครบบ่ปู่
ผมวินเอาของโลด จับคู่ให้บ่เอาก็วินเอาของ
ครับ สามตัวห้าแปดสี่ ห้าหกสองห้าหนึ่งสี่เด่นเน้นหนักไปที่ห้าหกสองกับห้าหนึ่งสี่แม่นบ่ปู่
ถึงแล้ว
สองตัวมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า หกสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดห้า เก้าสองเก้าสามสองสี่ ขีดเส้นใต้หนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า หกสองกับเก้าสอง แม่นบ่ปู่ครบบ่
เออถูกต้องอ่า ตัวใดบ่ได้ขีดเส้นใต้ก็มักกะ ซื้อบ่มักกะผ่าน
ครับผม
ที่เบิ่งก็พิจารณาของกดไลค์กดแชร์ให้โยมพ่อโยมแม่นะ เดี๋ยวสิส่งสิฝากให้โยมเขาไปส่งของให้เด้อโยมพ่อ
ครับผมโอ้ปู่คือใจดีเนาะบาด
เก็บได้ เก็บบ่เอาบ่เอาหลายเอาคุ คุสังฆทานเต็มบ่รอ
<laughs> มันหลายโลอยู่บ่ล่ะปู่
กวดเอาเลยแล้วมันหลายแห้ง
โอ้
วิทย์เดือนนี้ไปมันก็เน่าแล้วโยมพ่อนะมันขังนะ
ย แม่ออกแม่ตนทั้งนั้นเขาเจ้าบ่กินบ่
กินการค้นปางกูมาเอาหลายคนสีเกียรติเขาก็จะผลมากวดเอารู้
บ่
คนแถวบ้านเก่าตะมาตะมาอยู่ที่เกตบางปูด้วยตะกอนบ้านเกิด
ครับผม
คนแต่ผลก็มาเล่นน้ำเขาโอ้เขาเจ้ามาเล่นเขาเจ้าเออใส่เลยแล้วเนาะ
ครับ
เป็นบอกบกบอกยังยังสิพระเจ้ามากวดอะไรคนแถวนี้เพิ่นบ่ค่อยเก็บดอกคนกินดู
ครับ
หน่วยสูงมันก็มาเต็มต้นนะยังพอ
ครับ
นี่วิทย์เดือนนี่ ฝนมันตกดูถือมันก็เน่าหมดแล้ว
ครับผม
ดินมันเปียก
อ้าวครับผม
ขังมันก็เน่า อ้าวยังพอเท่านั้นล่ะขอเอฟซีเบิ่ง
ครับ
กดไลค์กดแชร์
ครับขอบคุณปู่หลายๆครับปู่
ให้พ่อโยมแม่ให้ได้บุญกุศลกัน
ครับครับผม
ให้เงินเขาพรรษาออก ก็ได้มีเงินเช็ดต้นดอกไม้ออกเขาพรรษาของเขา
ครับ สาธุสาธ
สร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆทุกภพทุกชาติแหละโยมพ่อ
ุ สาธุปู่
สาธุ มีร่างกายแข็งแรงเด้อโยมพ่อสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ให้โรคให้ภัย สาธุ
สาธุปู่